ลูกเชื่อพระองค์จงใจ เชื่อในพระองค์
สวัสดีครับพี่น้องผู้ฟังและพี่น้องคริสตชนที่รักในพระคริสต์เจ้า วันนี้เป็นวันอาทิตย์ สัปดาห์ที่สองของเทศกาลปัสกากับบรรยากาศของความเชื่อในการพระเยซูเจ้ากลับคืนชีพ ก็ยังเป็นบรรยากาศที่จะครอบงำไปทั่วทั่วทั้งปีและก็ชั่วชีวิตของเรานะครับ ในวันนี้ก็จะพูดถึงพระวรสาร จะพูดถึงพระเยซูเจ้าได้ประจักษ์ให้แก่บรรดาศิษย์ของพระองค์ในรูปแบบต่างๆในโอกาสต่างๆจะเป็นในกลุ่มส่วนตัว ในกลุ่มหรือในส่วนตัวพระองค์ก็ทำมาตลอด แล้วก็ ในวันนี้ก็บอกว่า เวลาที่มาพบบรรดาศิษย์แล้วก็มีศิษย์คนหนึ่งนั้น ไม่อยู่ด้วยเวลากลับมาเขาก็รู้สึกเสียใจแล้วก็ท้าทายด้วยว่าเอ้ยไม่จริงอะถ้าหากว่าข้าพเจ้าไม่ได้เอานิ้วมือใช้ที่รอยแผลของพระเยซูเจ้าและที่มือของพระองค์หรือที่ ที่ที่พระองค์ถูกแทงด้วยเครื่องมือที่เขาเขาใช้สำหรับจะประหารชีวิตของคนที่ที่ตายนั่นก็คือหอกนะครับ และถ้าหากไม่เห็นแผลเหล่านี้ข้าพเจ้าไม่เชื่อ ต่อมาเมื่อพระเยซูเจ้าประจักษ์มาก็ได้ท้าทายเขาบอกนี่มานี่ แล้วเอามือมาที่นี่คลำที่สีข้างของเราเถิดอย่าสงสัยอีกต่อไปแต่จงเชื่อเถิด โทมัสซึ่งเป็นสานุศิษย์ที่ไม่ได้อยู่กับคนอื่น แต่เขาเห็นเห็นพระเยซูเจ้าเป็นครั้งแรก ที่ท้าทายคนอื่นแล้วคราวนี้มาเห็นพระเยซูเจ้าสิ่งที่เขาพูดก็คือ พระผู้เป็นเจ้าของข้าพเจ้าและพระเจ้าของข้าพเจ้าก็คือยืนยันว่าพระองค์เป็นพระเป็นเจ้า พระเยซูเจ้าตรัสกับเขาว่าท่านเชื่อเพราะได้เห็นเราผู้ที่เชื่อ แม้ไม่เห็น ก็เป็นบุญของเขา บุญของเขาที่ แม้ไม่เห็นแต่ก็เชื่อ ซึ่งมันก็หมายถึงพวกเราแต่ละคนที่ อยู่หลังจาก พระเยซูเจ้าได้กลับคืนชีพ อยู่หลังจากบรรดาพระสาวกแล้วตั้ง สองพัน กว่าปีพี่น้อง มันเป็น ตลอด สองพัน ปีนี้มีคริสตชนจำนวนมาก ที่ดำรงชีวิตอยู่ในความเชื่อความหวัง และไม่ย่อท้อต่อความทุกข์ยากลำบากต่างๆนานาทั้งในเวลาปกติและเวลาสงคราม ก็มีเรื่องเรื่องหนึ่งที่พูดถึง เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอยู่ใน ค่ายกักกันซึ่งโดยทั่วไปแล้วเข้าค่ายกักกันเนี่ยโอกาสที่จะรอดแค่หนึ่งเปอร์เซ็นต์พี่น้อง เพราะเขาจะเอาไปทดลองยาเหมือนกับเป็นหนูทดลองยาบ้างเขาจะเอาไปสำหรับไปแก้แค้นบ้างหรือเวลาที่เจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ยเขาจะไม่รักษาเขาจะใช้วิธีรมแก๊สนี่นะครับในค่ายกักกันนั้นก็มีหลายคนที่ท้อแท้ใจแต่หลายคนที่มี ความ คล้ายๆกับมีกำลังใจแล้วก็มีความมั่นคงนะครับในจำนวนนั้นก็มีนักจิตวิทยาคนหนึ่ง ชื่อวิกตอร์แฟรงเคิล เขาสังเกต ว่านักโทษที่เข้ามาเนี่ยแบ่งออกเป็นสองพวกนะครับ สมัยที่นาซี กระทำต่อเขาอย่างรุนแรงเนี่ยก็คือ ให้เขาได้ตายอยู่ในค่ายกันมากมายเหลือเกิน แต่ก็ไม่ใช่ทุกคนที่ที่ตายนะครับพวกที่รอตายอยู่เนี่ยบางทีก็ อยากจะตายก่อนที่จะเหตุการณ์จะเกิดขึ้นด้วยซ้ำไปเพราะมันเป็นความทารุณเหลือเกิน ในฐานะที่เขาเป็นนักโทษคนหนึ่งเนี่ยเขาก็สังเกตดูว่า มีคนจำนวนหนึ่งที่ ไม่ย่อท้อ มั่นใจมีความมั่นคงเพราะว่าเขามีความเชื่อในองค์พระผู้เป็นเจ้าเพราะฉะนั้นเขาอดทนความทุกข์ยากลำบากโดยไม่บ่นไม่ว่าแต่บางคนก็รอดหลังจากถูกปล่อยไปแล้วก็ได้กลับบ้านแต่หลายคนก็ถูกฆ่าตายโดยที่ไม่ได้แสดงถึงความท้อแท้ใจนี่ต่างหากที่ทำให้นักจิตวิทยาคนนี้ บอกว่า คนที่เขาไม่ย่อท้อเนี่ยเขาเขาได้รับพลังรับอำนาจได้ได้รับความกับบรรเทาใจจาก องค์พระเยซูเจ้าผู้ได้บอกกับเขาว่าใครที่เชื่อในพระองค์แม้นตายไปแล้วก็จะได้มีชีวิตใหม่ นี่ต่างหากครับพี่น้อง สองพัน ปีที่ผ่านมานั้น พระองค์ก็จะพูดคำเดียวกันคือบุญของคนที่เชื่อแต่ไม่ได้เห็นพระองค์ แบบจะๆที่นักบุญโทมัสได้กระทำ ดังนั้นเราเป็นหนึ่งในจำนวนนั้น ในโลกปัจจุบันนี้เขาเรียกว่าโลกของการไร้พระไร้เจ้าไร้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยคนก็บางทีเยาะเย้ยคนที่ไปวัดไปวาไปแล้วได้อะไรมา ไปแล้วไม่เห็นดีขึ้นไปแล้วเห็นยากจนเหมือนเดิม หรือว่าอะไรต่างๆนานาเนี่ยก็ขอให้พี่น้องอย่าได้ท้อแท้ท้อถอย เพราะสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่พระเจ้าเท่านั้นที่รู้ และเราอย่าได้ เสียใจถ้าหากว่า เราไม่ได้รับอัศจรรย์ให้เห็นชัดๆเหมือนกับบรรดาคริสตสาวก แต่เรามั่นใจว่า แม้ในความเชื่อที่เรามีนั้น เราก็สามารถที่จะ เดินต่อไปพาลูกพาหลานพาครอบครัวพาหมู่บ้านพากลุ่ม บี อี ซี เดินหน้าด้วยความมั่นคงเพราะไม่มีอะไรที่จะดีเท่ากับ การที่พวกเราจะมาส่งเสริมความเชื่อกัน เป็นต้นในเวลาที่ทุกข์ยากลำบากเวลาที่มีปัญหาในชีวิตขอให้พี่น้องอย่าได้ท้อถอย เพราะ คนที่เดินนำหน้าเราที่สั่งหลายหลายคนนั้นเขาได้ชนะไปแล้วก็ขอให้พี่น้องได้อยู่ในจำนวนผู้ที่ชนะด้วยนะครับสวัสดีครับ
ข้อรำพึงจากพระวาจาที่ท่านรับฟังจบไปแล้วนั้นโดยพระอัครสังฆราชหลุยส์ จำเนียร สันติสุขนิรันดร์ประมุขอัครสังฆมณฑล Thare-Nongsaeng ท่านสามารถติดตามรับฟังอีกครั้งในทุกต้นชั่วโมง